สวัสดีครับ ผมนาย NAPAT JAIBUMRUNG ทำงานส่งกิจกรรมที่หนึ่ง ซื้อบ้านแบบผ่อนชำระครับ หลังจากผมเรียนจบและเริ่มทำงานที่นิคมอุตสาหกรรม จังหวัดกรุงเทพด้วยเงินเดือน สองหมื่นแปดพัน บาท ผมอยากมีบ้านของตัวเองเพื่อความมั่นคงระยะยาว และไม่อยากเช่าห้องต่อไปเรื่อยๆ ผมเริ่มเปิดหาข้อมูลจากเพจโครงการบ้านในจังหวัด และเว็บซื้อขายบ้านมือหนึ่งมือสองครับ ในที่สุดผมก็เจอบ้านที่ตรงใจคือ บ้านเดี่ยวสองชั้นในโครงการแห่งหนึ่ง ทำเล ตำบลหนองค้างพลู เขตหนองแขม จังหวัดกรุงเทพครับ ราคา สองล้านบาท พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ที่ดิน ห้าสิบ ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำ จอดรถได้สองคันครับ เหตุผลที่เลือกบ้านหลังนี้ ใกล้ที่ทำงานเดินทางแค่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีครับ ใกล้ตลาด ร้านอาหาร โรงพยาบาล ทำให้ใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้นครับ เป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นรอบบ้านสำหรับจัดสวนหรือเลี้ยงสัตว์ได้ในอนาคตครับ ราคาไม่สูงจนเกินไปเหมาะกับวัยเริ่มทำงานครับ บ้านหลังนี้ราคาแค่ สองล้านบาท ซึ่งเข้าโจทย์แพงกว่า หนึ่งล้านบาท และผมตั้งใจจะขอกู้ระยะเวลา สามสิบ ปี เพื่อให้ค่างวดต่อเดือนเบาลงครับ ผมผมลองใช้โปรแกรมคำนวณสินเชื่อบ้านจากเว็บไซต์ธนาคาร ได้ว่าวงเงินกู้ สองล้านบาท ดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งสัญญา หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่างวดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนครับ เทียบกับเงินเดือน สองหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนบ้านคิดเป็นประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่พอรับไหวสำหรับคนเริ่มทำงาน แต่ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายและวางแผนสำรองเงินให้ดี ผมตัดสินใจว่าภาระระดับนี้ยังสามารถจัดการได้ครับ ผมเลือกเปรียบเทียบระหว่างธนาคารกรุงไทยกับธนาคารกรุงศรีครับ ธนาคารกรุงไทยแพ็กเกจดอกเบี้ยในช่วงแรกปีที่หนึ่งถึงสาม สามจุดยี่สิบห้า ต่อปีครับ ปีที่สี่เป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หกจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผ่อน สามสิบ ปี ฟรีค่าประเมินราคาครับ ค่างวดโดยประมาณ สาม ปีแรกประมาณ เก้าพัน บาทต่อเดือน หลังปีที่สี่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนครับ ข้อดีว่าช่วง สาม ปีแรกดอกเบี้ยค่อนข้างคงที่วางแผนง่าย ไม่มีค่าประเมินทำให้รายจ่ายตอนยื่นตอนยื่นกู้น้อยลงครับ ธนาคารกรุงศรีแพ็กเกจดอกเบี้ยถูกมากในปีแรก ปีที่หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองถึงสาม สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ปีที่สี่เป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ ศูนย์จุดห้า ประมาณ หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มีค่าดำเนินการประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ครับ ค่างวดโดยประมาณปีที่หนึ่ง แปดพันห้า แปดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ปีที่สองถึงสาม เก้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน หลังปีที่สี่เป็นต้นไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าร้อย บาทต่อเดือนครับ ขออภัยครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนครับ ข้อดีปีแรกผ่อนสูง ปีแรกผ่อนถูกที่สุด แต่หลังปีที่สี่ดอกเบี้ยสูงกว่า กรุงไทยเล็กน้อยครับ มีค่าธรรมเนียมเพิ่มตอนเริ่มกู้ครับ ผมตัดสินใจว่าผมเลือกธนาคารกรุงไทยครับ เหตุผล ความคงที่ในช่วง สาม ปีแรก ค่างวดประมาณ เก้าพัน บาทต่อเดือน ไม่แกว่งขึ้นลงมาก ทำให้ผมวางแผนรายจ่ายง่ายกว่าครับ ดอกเบี้ยหลังปีที่ สี่ ต่ำกว่าเล็กน้อย กรุงไทยประมาณ หกจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรุงศรีประมาณ หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อคิดระยะยาว ยี่สิบ ปีถึง สามสิบ ปี ส่วนต่างเล็กน้อยนี้มีผลมาก ค่าใช้จ่ายวันโอนน้อยกว่า กรุงไทย ฟรีค่าประเมินบ้าน ทำให้ผมไม่ต้องจ่ายเพิ่มตอนเริ่มกู้ครับ ผมรู้สึกว่าดอกเบี้ยของกรุงไทยสม่ำเสมอและน่าจะเหมาะกับคนเริ่มทำงานมากกว่า เพราะไม่ต้องรับภาระเพิ่มเร็วเกินไปครับ ขอบคุณครับ